เทคนิคต่อไปนะครับ การสไลด์นะการสไลด์มาที่พื้นฐานก่อนก็คือการพาโน้ตตัวที่1ไปหาโน้ตตัวที่2นะมันมีแบบไหนบ้างนะครับการสไลด์อย่างแรกเลยก็คือการที่เรากดสายเนี่ย โน้ตใดโน้ตหนึ่งด้วยน้ำหนักที่พอดี น้ำหนักที่พอดีนะครับในวันแรกๆเนี่ยผมจะเน้นย้ำในเรื่องของการ กดมากเลยว่าเราจะต้องหาน้ำหนักที่พอดี นะพอการเล่นสไลด์เนี่ยจะเห็นเลยว่า ถ้าน้ำหนักที่มากเกินไปการสไลด์เนี่ย มันจะทำให้คุณเหมือนเจอลูกระนาด แล้วมันก็จะ ทำลายปลายนิ้วซึ่ง มันก็ไม่โอเคเนาะ สไลด์คือใช้น้ำหนักที่พอดี ดีดให้มีเสียงโน้ตออกมา แล้วสไลด์ไปหาโน้ตที่คุณต้องการ อ่ะเรามากันที่ช่องที่5เส้นที่3นะครับ อ่ะเราจะสไลด์โน้ตตัวที่1ไปโน้ตตัวที่2นะ ตัวแรก ช่องที่5นะครับเส้นที่3ตัวต่อไปช่องที่7เวลาในการที่สไลด์ไปเนี่ย ดูข้อมือผมนะ คือเราก็ไป แบบ ไปทั้งฝ่ามือนะ ไม่เอาอย่างนี้นะ แต่ถ้าคนที่เริ่มไวบราโต้ได้แล้วเนี่ยก็ลองเพิ่มนะครับในโน้ต ตัวที่2ที่เราไปหาดู สไลด์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้มันควรทำทุกนิ้วเลย โอเคนิ้วก้อยเนี่ยอาจจะเจอน้อยกว่านิ้วอื่นนะครับแต่ก็มันก็อาจจะได้เจอในลูกโซโล่ในอนาคตบ้างนะครับ ในช่วงแรกของการฝึกเราก็ฝึกควบคุมการสไลด์ของเรานะครับแบบทุกเส้นก่อนนะเราสามารถหาแบบฝึกหัดจาก YouTube ก็ได้นะครับส่วนนิ้วอื่นในการสไลด์เนี่ยจะคล้ายๆที่ผมเคยสอนเรื่อง โครเมติกหรือการเล่นเป็นระเบียบนิ้วเนี่ย สมมุติว่าผมสไลด์นิ้วกลาง นิ้วชี้เนี่ยก็คือเหมือนจะอยู่ใกล้ๆจะไม่แบบ ไปไหนอย่างงี้ ถ้าเป็นนิ้วนางสองนิ้วที่เหลือเห็นไหม ถ้าเป็นนิ้วก้อย คือไอ้3นิ้วเนี่ยอาจจะไม่ได้กด อาจจะเป็นแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆตลอด นะ คราวนี้รูปแบบที่2ก็คือเราสไลด์แบบรวดเร็ว รวดเร็วมาที่โน้ตที่เราต้องการนะครับโน้ตที่เราต้องการก็คือ นะผมขอให้เป็นโน้ตตรงช่องที่7เส้นที่3นี่คือโน้ตที่เราต้องการแต่ปกติเราเล่นแบบ ดีดเลยแต่คราวนี้เราสไลด์มาหา สไลด์มาหาเนี่ยถ้าเกิดไปเล่นเพลงเนี่ยเราอาจจะเจอโดยส่วนใหญ่แล้วก็สไลด์กันแบบ จุดเริ่มต้นเนี่ยห่างจากจุดเป้าหมายเนี่ยไม่เกินประมาณ2ช่อง3ช่อง4ช่องนะครับประมาณนี้ เนี่ยสังเกตเราสไลด์มาเนี่ย โน้ตช่องที่7เส้นที่3ออกแต่ โน้ตที่เราสไลด์มาเนี่ยมันจะเป็นวง เดิ นะมันเรียกว่ามันจะมีแบบต้นเสียงมา อย่างนี้นะครับ นะถ้าในลูกโซโล่เนี่ยเราจะเจอแบบสไลด์แบบ1ช่องบ่อยนะคือแค่ขยับจากช่องที่1ไปช่องที่2เนี่ยโน้ตเป้าหมายเราอยู่ช่องที่2นะมันก็เป็นการสร้างสำเนียงอีกแบบหนึ่ง จากในคอกลับมาที่โน้ตเป้าหมายก็มีนะครับ ขามาขากลับ ขากลับมันจะมีเสียงมันจะเป็นสูงไปต่ำ นะสไลด์